มันดูจัดการแล้ว เก็บมดเตะกันต่อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะมดเตะสุกสุกสุกแล้ว นี่จ้ะเมื่อกี้เห็นเขาเจ้าเก็บอยู่ ฝรั่งเขาเจ้ามาเก็บ ปัญญาขับรถไปทานเนี่ยว่าเขาเจ้าเก็บใจเห็นปะ ถ้าไปถูกมองเพิ่นนี่พี่น้องโอ้หลายหลายเด้อจ้ะ เสียงเขาเจ้าขับรถผ่านมา <laughs> เขาเจ้าคือว่าผ่านมาค่ะ โอ้ยหอยเขาเจ้าเก็บหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ทางจ้ะ หมดแล้ว ก็อาจจะสั่นในเด้อจ้ะเด้อ ฝรั่งเขาเจ้าจะเก็บ ก็ตัวน้อยสุกมันเขาเจ้าจะบ่เก็บเอาหน่วยเฮอมันเลยค่ะ
Someone look already.
Yeah, I see. But they have some.
Maybe little.
Yeah, they have for me also. อร่อยไหมยอน
อร่อย
อร่อยฝรั่งชอบ
Mm. Cloudberry.
ฮะ อุ้ยนี่นี่ยอนยอน
Cloudberry.
นี่เดี๋ยวยอน
You not see?
ฮะ หิว
Uh-huh. Then we walk inside and
อืม นี่ทั้งเก็บทั้งเก็บจ้ะ ฮะ <laughs> กำลังแฮปบ่จู เออมันก็แซ่บกรอบๆ เนี่ยค่ะ ยายเราบ่ได้ย่างมาฮอดผีบ่
Mm.
อยู่อยู่นี่ยาอยู่
Oh, you must come look here this way.
ที่ไหน
Uh,
อุ้ยยังไงว่าไปดวงหันมาสั่นมา
Look you.
พี่น้องสุกสุกสุก หน่วยดิบกันหลายหน่วยสุกกันมีจ้ะ เนี่ยหน่วยดิบกัน อันนี้มันบ่สุกพร้อมกันเนาะ เก็บเพิ่งจะมากินก่อน ไปแล้วค่ะพี่น้อง มันดูดลงมากิน ลงมาเก็บ ไปจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอตัวไปก่อนนะคะเนาะ พ่อใหญ่จะทาจ้ะ เบิ่งจะขอตัวก็ยังเห็นบลูเบอร์รี่ก็ เก็บคือเก่าจ้ะ อืม ไปค่ะฟังคลิปหน้านะคะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วใจก็ให้คลิปให้เตรียมด้วยค่ะเด้อ มดเตะห้องตีค่ะซื้อว่ามดเตะนะคะเนาะนี่ค่ะ มดเตะบ้านค่ะจะมาเฮ็ดเฮ็ดไอศครีมอ่ามดเตะเนาะจ้ะเนาะที่ตีเก็บมาเนาะจ้ะนี่ ครีมมดเตะนะคะ จะจะเฮ็ดแบบพ่อใหญ่กินน้ำได้เนาะจ้ะโดยที่เราใส่น้ำตาลแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ไอศครีมมอเตอร์บายฟาดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะเอามันดุดเตรียมมากลับนะคะกลับให้มันตักง่ายเนาะมันดูจัดการแล้วตีแซ่ไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงค่ะ ก็ได้กินแล้วค่ะ มามาทำให้มา
อืม
ไอศครีมตัวนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่กินน้ำใดค่ะ เพราะว่าตีใส่น้ำตาลที่เรากินได้เนาะจ๊ะเนาะเจียวออกมาเร็วพอจ้ะ จริงๆมันต้องรออีกน้อยหนึ่งค่ะ จิ้มไว้ทั้งเครื่องเลยก็จะดีนะคะเนาะ
อืม
นี่ค่ะพี่น้อง ไอศครีมมดเตะห้องเตจ้ะมดเตะบายนะจ๊ะเนาะมันโดดซิมไปแล้วจ้ะ นี่อืมอืมแซ่บค่ะพี่น้องจะใส่ครีมสดไปนำจ้ะอืมอืมแซ่บจ้ะ เอาเปรี้ยวๆหวานๆที่เห็ดเพราะว่าพ่อใหญ่เรากินน้ำใดจ้ะ แต่ห้ามบ่ฟ้าวกินนะคะเฮ็ดไว้แล้วก็ทิ้งไว้มื้อนึงเลยจ้ะพี่น้อง มื้อเช้ามาค่อยมาเฮ็ดมาให้กินค่ะมันก็ค่อยสิแข็งโตพอดีที่แล้วค่ะเนาะแต่ว่าตีก็อยากซิมเนาะจ้ะ เป็นเทื่อแรกที่เฮ็ดไอศครีมเนาะค่ะก็อยากเฮ็ดอยากอยากมาลองซิมเนาะจ้ะเนาะตีไปเจาะเบิ่งแต่เอ่อสองชั่วโมงสิแล้วเนาะจ้ะมันบ่ได้แข็ง อืม
Cloudberries.
อะ
Motte.
หมดแต่
English is cloudberries.
Cloudberry
Cloudberries. And
อือฮึ ไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอตัวไปก่อนแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวฝากคลิปหน้านะคะที่ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ